กันสักหน่อยครับเพื่อนๆก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับทีมชาติไทยของเราก็ชนะเวียดนามไปได้นะสามต่อหนึ่งเซตนะครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด สิบเก้าต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าผลงานของทีมชาติไทยวันนี้นะครับพูดกันตรงๆว่าโอ๊กว่าเราก็เล่นได้ตามมาตรฐานของเรานะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีเซตที่สามที่เราเนี่ยเล่นหลุดไปนิดนึงนะครับทำให้เราไล่เวียดนามไม่ทันนะแต่ก็มีจังหวะที่เราไล่มาได้ดีนะครับแต่ว่าแต้มมันห่างไปนิดนึงในเซตที่สามนะครับแต่โดยรวมแล้วครับวันนี้เราก็ถือว่าลดความผิดพลาดของตัวเองได้ดีนะครับแล้วเราก็ทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันนะครับวันนี้คนที่โดดเด่นนะโอ๊กมองว่ามีหลายคนเลยทีเดียวนะครับโอ๊กมองว่าวันนี้บุ๋มบิ๋มโดดเด่นมาก โมเมลงมาแทนบีมนะครับเพราะว่าบีมเหมือนจะไม่สบายก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะสำหรับโมเมนะครับส่วนอีกคนนึงที่เราจะไม่ชื่นชมไม่ได้เลยครับนั่นก็คือน้องอิงนั่นเองครับโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้พุ่งรับบินบินแบบว่าเนียบเนียบเลยเพื่อนๆนึกว่าดูโคจิมะเล่นนะครับวันนี้น้องอิงทำได้ดีจริงๆก็ถือว่าผลงานเนี่ยเกินอายุไปนะครับเกินอายุไปมากๆเลยนะครับสำหรับน้องอิงนะวันนี้ครับเจาะลึกรายละเอียดในเกมนะครับอย่างที่พวกเราทราบกันนะว่าวันนี้ฝั่งเวียดนามเนี่ยเขาหมายมั่นปั้นมือมากๆเพราะว่าในเกมที่แล้วเนี่ยฝั่งเวียดนามเองก็สามารถที่จะไล่เรามาได้สองเซตนะครับก็คือเราชนะไป สามสอง คือมันไม่ขาดมาในเกมวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์เวียดนามหรืออากัปกิริยาของนักกีฬาเวียดนามเนี่ยภาษากายเนี่ยเราเห็นเลยว่าเขามีความมุ่งมั่นแล้วก็หมายมั่นปั้นมือที่จะเอาชนะทีมชาติไทยมากๆนะครับแต่พอเล่นกันแล้วเนี่ยเซตหนึ่งเซตสองพิสูจน์ได้เห็นเลยว่าเราเหนือกว่าเราดีกว่าเพียงแต่ว่าในเกมที่เราเจอเวียดนามในบ้านเขาเนี่ยเราอาจจะผิดพลาดกันเองเยอะไปหน่อยแต่พอเรากลับมาอยู่ในฟอร์มของตัวเองได้แล้วครับการเจอเวียดนามก็ไม่ใช่งานที่ยากอะไรจนเกินไปถามว่าเป็นเกมที่ยากไหมโอเคแหละมันไม่ได้ง่ายเพื่อนๆแต่ว่า มันก็ไม่ใช่เกมที่เราจะผ่านไปไม่ได้คือต้องบอกว่าหนักแบบนี้ก็เจอหนักหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว <laughs> ใช้คำนี้อ่าหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเจอเวียดนามในวันนี้ก็ชนะไป สามหนึ่ง แบบที่แฟนๆไม่ต้องไปลุ้นเหนื่อยอะไรมากมายอาจจะมีใจเสียไปบ้างในเซตที่สามนะครับแต่โดยรวมแล้วเราก็ทำได้ดีนะครับรายละเอียดในเกมวันนี้ก็ต้องบอกว่าบิดซูเยนเล่นไม่ออกเพื่อนๆบิดซูเยนเล่นไม่ออกก็ต้องชื่นชมนักกีฬาไทยและทีมสตาฟโค้ชนะว่าแก้เกมบิดซูเยนมาได้ดีนะครับโอเคแหละการที่เจอบิดซูเยนในบ้านของบิดซูเยนในในเวียดนามเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เจอบิดซูเยนมานานไงนะครับจังหวะการบล็อกจังหวะการเล่นอะไรแบบนี้นักกีฬาเองก็อาจจะยังจับทางบิดซูเยนได้ไม่มากเท่าไหร่ทำไป สี่สิบเอ็ด แต้มในในวันนั้นนะนะแต่พอมาวันนี้ปุ๊บสังเกตเลยว่าบิดซูเยนเล่นไม่ออกเพื่อนๆ เขาโดนจับบล็อกตลอดครับโดนจับบล็อกตลอดแล้วก็มีหลายๆจังหวะที่บิดซูเยนเองก็พยายามจะใส่แรงเข้าไปให้เยอะมากกว่าเดิมก็กลายเป็นตีออกก็กลายเป็นละตีไม่ดีเกมรับของเราก็เล่นง่ายขึ้นนะครับก็มีหลายๆจังหวะที่ตัวบิดซูเยนเองดูเกร็งแล้วก็กดดันไปเองด้วย ส่วนทางฝั่งทีมชาติไทยของเราถามว่าในเรื่องความผิดพลาดก็มีเล็กๆน้อยๆตามภาษากีฬาวอลเลย์บอลอยู่แล้วเพื่อนๆแต่ว่าวันนี้โดยรวมแล้วโอ๊กมองว่าน้องๆช่วยกันเล่นได้ดีแล้วก็ทำผลงานได้ดีเป็นอย่างมากนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าวันนี้โมเมว่าลงมาแทนบีมก็ทำหน้าที่ได้ดีเลยทีเดียวนะครับส่วนน้องอิงเนี่ยก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับส่วนวันนี้ middle block ของเราโอ๊กมองว่าแนนกับเตยแล้วก็น้องไก่เนี่ยถือว่าโอเคนะมีจังหวะในการเล่นบอลสั้นได้ดีพอสมควรเลยนะครับวันนี้เราทำใช้ได้เลยลักษณะของบอลสั้น ถือว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับแล้วน้องอิงเองก็วันนี้ลงมาเฉิดฉายนะครับก็ขัดเกลาอีกนิดหน่อยโอ๊กเชื่อว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับจะไปเล่น วี เอ็น แอล ชิงแชมป์โลกต่างๆนานาเนี่ย น้องอิงจะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตในการคัดตัวลิเบโรอย่างแน่นอนนะก็เดือดเดือดแน่ๆครับไม่ว่าจะเป็นน้องอิงนะครับน้องแบมจีดาภานะพี่เอสุภตานะครับรวมถึงทางด้านของกัปตันแป้นปีนุชแป้นน้อยด้วยนะครับก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกแน่ๆในการคัดเลือกลิเบโรนะครับน่าจะเป็นสิ่งที่สนุกแน่ๆครับในการคัดเลือกณตรงนี้นะครับโดยรวมแล้วเราก็เอาชนะไปได้แบบที่ในมุมของโอ๊กนะก็ตามมาตรฐานเพียงแต่ว่าวันที่เราเจอเวียดนามตอนนั้นน่ะนะครับที่สนามนู้นนะอย่างที่บอกไปว่าเราอาจจะมีแบบว่าบิสทูเยนเองก็อาจจะเราอาจจะยังไม่ได้ชินเนี่ยเขาเท่าไหร่นะครับกลับมาในเกมนี้ก็ถือว่า นักกีฬาของเราสาวๆของเราเนี่ยแก้เกมบิสทูเยนที่แบบว่าแก้ได้แบบสบายๆแก้ได้แบบว่า นิ่มๆเลยเพื่อนๆแก้ได้แบบนิ่มๆเลยเราจะเห็นได้ว่าโค้ชเองก็มีการ drop บิสทูเยนไปในหลายๆเซตนะบางเซตนี่ก็ drop ไปแบบครึ่งเซตบางเซตก็ drop ไปแบบเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยต้องชื่นชมทาง ทีมบล็อกนะครับการแก้ไขการบล็อกของเรามาเนี่ย ทำได้ดีทีมสตาฟโค้ชแล้วก็การแก้ไขในเรื่องเกมบล็อกเนี่ยเราทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเพื่อนๆก็คงจะประมาณนี้กันแล้วกันนะครับกับการคุยหลังเกมนะครับอ่ะทีนี้เราไปดูคอมเมนต์ของแฟนๆเวียดนามกันสักนิดนึงครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับเพื่อนๆอ่าเราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกเลยครับเขาบอกว่านี่แหละคือทีมชาติไทยสู้ยังไงเราก็สู้พวกเขาลำบากและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเซตสามเนี่ยพวกเราเล่นดีจริงแต่พอผ่านเซตสามไปแล้วเนี่ยประเทศไทยเอาจริงพวกเราสู้ไม่ได้เลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเซตหนึ่งเซตสองแล้วก็เซตสี่เนี่ยทีมชาติไทยพวกเขาเอาจริงแน่ๆเซตสามพวกเราถึงแม้จะชนะแต่เมื่อเทียบกับเซตอื่นๆแล้วทีมชาติไทยเหนือกว่าเรามากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอีกครั้งที่เวียดนามบอกจะชนะไทยแต่ก็ไม่สามารถชนะได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าวันนี้ middle block ของประเทศไทยทำได้ดีจริงๆวันนี้พวกเราสู้เขาไม่ได้จริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าจิตวิญญาณของพวกเราเนี่ยดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในเกมนี้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าบิสทูเยนใส่อย่างเต็มที่แล้วแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือนักกีฬาไทยพวกเขาทำการบ้านมาอย่างดีพวกเขาป้องกันบิสทูเยนเล่นไม่ได้เลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามวันนี้พยายามอย่างเต็มที่แล้วเราสู้ไทยไม่ได้จริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยพยายามอย่างเต็มที่แต่ทีมชาติไทยเขาเหนือกว่าเรานี่คือสิ่งที่เราต้องยอมรับ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราทำอย่างเต็มที่แล้วแหละแต่ทีมชาติไทยเขาแข็งแกร่งเกินไปจริงๆเราสู้ไม่ได้เรายอมรับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าบิดซูเยนคนเดียวเนี่ยไม่พอที่จะชนะทีมชาติไทยจริงๆทีมชาติไทยแข็งแกร่งกว่าเรามากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าที่สุดแล้วพวกเราก็ไม่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้และครั้งนี้มันดูห่างมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอย่าฝันว่าจะเอาชนะทีมชาติไทยอีกเลยพวกเราสู้เขาไม่ได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราพ่ายแพ้พวกเราไม่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าธนัชชาวันนี้เล่นได้ดีจริงๆวันนี้โมเมเล่นดีจริงเพื่อนๆอันนี้ยอมเลยครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราไม่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้จริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าต่อให้เราพยายามมากแค่ไหนเราก็ไม่สามารถที่จะชนะทีมชาติไทยได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยแสดงให้เห็นแล้วว่าบิสทูเยนคนเดียวเนี่ยไม่ใช่ปัญหาสำหรับพวกเขาเลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยไม่สามารถมีกลยุทธ์อะไรจะสู้ทีมชาติไทยได้เลยแม้แต่น้อยและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าถึงแม้เวียดนามจะพยายามมากแค่ไหนแต่นักกีฬาไทยก็ชนะเราไปได้แบบที่ไม่ยากเย็นนักและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันฝันว่าเวียดนามจะชนะประเทศไทยแต่สุดท้ายเราก็แพ้ สามหนึ่ง และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันรู้อยู่แล้วล่ะว่าผลมันต้องออกมาเป็นแบบนี้แต่ตอนนี้ไทยก็ทิ้งเราไปอีกแล้วและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเซตที่สามพวกเราสามารถชนะได้แต่สุดท้ายมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงประมาณว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องจริงว่าเราจะชนะไทยได้ทั้งหมดอะไรประมาณนี้เพื่อนๆนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าจิตวิญญาณของนักกีฬาไทยเนี่ยพวกเขาเต็มที่จริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับอันนี้เขาบอกว่าเจอกันนะทีมชาติไทยรอทานที่ทานทุยหายเจ็บมาเลยครับพร้อมเจอเสมอตอนนี้นะ <laughs> และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าจิตใจเราไม่มั่นคงเลยเมื่อเจอกับทีมชาติไทยพวกเรามีแค่บิดซูเยนคนเดียวไม่สามารถเอาชนะประเทศไทยได้ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาก็บอกว่าไทยแลนด์วันนี้สมาธิดีมากๆเวียดนามของพวกเราเนี่ยสู้เขาไม่ได้เลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราพยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่นี่คือทีมชาติไทยเขาไม่ปล่อยให้เราชนะอย่างแน่นอนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่จะชนะทีมชาติไทยได้แค่นี้ก็โอเคแล้วและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยแข็งแกร่งกว่าพวกเราจริงๆนี่คือสิ่งที่พวกเราต้องยอมรับและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ครับยอมรับเลยครับเพื่อนๆยอมรับความพ่ายแพ้ต่อทีมชาติไทยแล้วครับซึ่งวันนี้เอาจริงๆนะพวกเขาทำได้ดีในเซตสามแต่เซตหนึ่งเซตสองเซตสี่เนี่ย ค่อนข้างที่จะขาดนะครับทีมชาติไทยเราเล่นเหนือกว่าพอสมควรนะครับก็มีบิดซูเยนคนเดียวเอาชนะทีมชาติไทยไม่ได้นะครับในมุมที่แฟนๆเวียดนามเขามองนะครับก็โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนเพื่อนๆเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อน happy มีความสุขครับผมสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับสนับสนุนโดยประกันภัยไทยวิวัฒน์
เธอ ไปต่อประกันรถยังอะ
ยังแพง
แพงก็ต้องซื้อไหมรถชนมาทำไงอะไม่คุ้มนะ
ประกันภัยไทยวิวัฒน์ครับ ประกันรถเปิดปิดไทยวิวัฒน์คิดค่าเบี้ยตามเวลาที่ขับ หยุดขับก็ไม่คิดเงินแม้จอดไว้ก็คุ้มครองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ประกันรถเปิดปิดยังไงอะ
เปิดปิดอัตโนมัติด้วย ที วี ไอ Connect บริการแจ้งเหตุแบบเรียลไทม์ผ่านแอป เราคิดมาเผื่อแล้ว ประกันรถเปิดปิดประหยัดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์โอเคไหมซื้อเลย ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต